คือเริ่มต้นในการก่อสร้างตอนแรกเนี่ย หลวงปู่ศรีมหาวิโรเนี่ยท่านดำริในในที่ประชุมสงฆ์ว่า นะครับกรณีแรกก็คือ นะครับ ก็จะมี ผู้ที่องค์สมเด็จสังฆราชประเทศศรีลังกาเนี่ยจะมอบนะครับจะมอบพระบรมสารีริกธาตุให้กับเรา กรณีที่หนึ่งนะครับเราจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับอันที่สองนะครับ ตรงนี้นะครับหลวงปู่ท่านมีแนวความคิดว่าจะสร้างตรงนี้ เป็นพุทธมณฑลอีสาน นะครับเป็นศูนย์รวมน้ำใจของชาวพุทธศาสนาและเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม เป็นศูนย์การปฏิบัติธรรมของพระในสายพระธรรมยุตนะครับบ้านเราที่คนอีสานก็เรียกว่าสายวัดป่า นะครับก็จะเป็นศูนย์รวมตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นที่แหล่งศึกษาข้อมูลทางพุทธศาสนาที่สำคัญสำคัญซึ่งอนาคตข้างหน้าเราก็จะมีสร้าง ปูชนียสถานหลายๆหลายๆอย่างที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในบริเวณวัดของเรานี้นะครับให้เยาวชนได้ศึกษานี่คือคือวัตถุประสงค์หลักๆในการก่อสร้าง นะครับ
การออกแบบทำไมต้องเป็นรูปทรงแบบนี้คะ
การการการออกแบบองค์พระมหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับ คือรูปแบบเนี่ย หลวงปู่ท่าน ครับคือคือหลวง
เอาเอาหน้าเบอร์หลังชัดหรือหน้าชัดหลังเบลอ
เอาถ่ายรูปกับ
ครับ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 คือคือคือองค์พระมหาเจดีย์ชัยมงคลเนี่ยจะสร้างในลักษณะที่มีแนวผสมระหว่างพระธาตุพนมกับ พระธาตุนครปฐม นะครับแต่สองรูปแบบนั้นพระธาตุนครปฐมเนี่ยจะเป็นลักษณะรูปทรงกลม นะครับพระธาตุพนมจะเป็นลักษณะรูปทรงสี่เหลี่ยม แต่เราเอาสองอย่างนี้มารวมกันแล้วดัดแปลงเป็นแปดเหลี่ยม นะครับนี่เป็นแนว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 ความคิดของของหลวงปู่ศรีมหาวิโรนะครับไม่ใช่แนวความคิดของนายช่างแล้วก็ไม่ใช่แนวความคิดของผู้ที่จะออกแบบการก่อสร้าง เป็นนิมิตของพระเดชพระคุณเจ้าหลวงปู่ศรี นะครับคือการออกแบบเนี่ย ผู้ที่ออกแบบโครงสร้างหลักนะครับก็คืออาจารย์ประเสริฐสุนทโลว่า ท่านเป็นผู้ออกแบบโครงสร้างหลักให้เราเห็นเห็นอยู่ทุกวันนี้คิดก็ไม่ใช่ นะครับภาพประจำทิศไม่ใช่อย่างนี้คือคือในแนวความคิดของนายช่างเนี่ย ที่ผมสอบสอบถามมาก็เหมือนกับท่านที่สอบถามผมนะครับก็บอกว่าถ้าเราจะเอาปางอื่นเข้ามาก็ดูก็ก็ไม่รู้จะจะจะเอาลักษณะไหนดีเข้ามาเข้ามาในส่วนนี้ ก็จะมีก็ก็จะมีอยู่สี่ปางที่เป็นลักษณะที่เป็นพระยืนเราทำที่ทำสำเร็จไว้แล้วนะครับที่ทำ
ก็ไม่ได้สื่อความหมายอะไรพิเศษ
อันนี้เดี๋ยวผมอาจจะลองสอบถามผู้หลักผู้ใหญ่ดูอีกครั้งหนึ่งนะสื่อความหมายพิเศษ ก็คือเป็นลักษณะที่ ก็ไม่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 มั่นใจนะครับที่จะตอบ นะครับส่วนชั้นที่หกก็จะเป็นชั้น บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นะครับซึ่งเราอัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา ชั้นที่หกคือช่องอากาศที่สามช่องที่เรามองเห็นอยู่นะครับนั่นคือพื้นชั้นที่หกก็จะอยู่ตรงนั้น นะครับก็จะมีบันไดเวียนขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบเก้าขั้นนะครับก็จะจากชั้นที่ห้าไปชั้นที่หก นะครับก็จะมีบันไดเวียนขึ้นไปนะครับ ก็จะมีในชั้นที่หกเนี่ยก็จะมีเป็นชั้นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสารีริกธาตุนะครับในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าภาษาบ้านเราก็พูดว่าเป็น กระดูกของพระสาวกนะครับก็จะมีทั้งหมดอีกแปดองค์ นะครับ แล้วก็จะมีอัฐิธาตุในสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เป็นร้อยร้อยองค์นะครับ รวมอยู่ชั้นที่หกนะครับ ในสายนี้ถ้าถ้าถ้าเรานำเที่ยวเนี่ยเราก็จะบอกเลยว่า มาถึงเจดีย์เนี่ยต้องพยายามขึ้นชั้นหกให้ได้เพราะว่าชั้นหกเนี่ยเหมือนกับเราไปกราบ กราบพระครับกับพระอริยสงฆ์เจ้านะครับถึงร้อยกว่าองค์ นะครับเพราะว่ามีอัฐิธาตุในส่วนนั้นมีมากมีมากเลยถือว่าในตอนนี้เจดีย์ของเราที่สำรวจมาเจดีย์ของเรามีอัฐิธาตุในสายพระอาจารย์มั่นมากที่สุดในประเทศไทย
บ่มาถ่ายรูป เอลิสนา ใครพูดบ่เห็น บ่เห็น